โอ้เราเห็น100กว่าเหมือนกันนะ ทดสอบความเร็วของซิมทรูทั้ง 3 เครื่องนะครับ อันนี้ iPhone 7 Plus เนาะ อันนี้ iPhone 11 อันนี้เป็นซิมเติมเงินเดือนละ 100 บาท อันนี้เป็นชนิดรายเดือนเดือนละ 199 ยังไม่รวมภาษีก็ประมาณ 206 บาทมั้ง ใช้แอปเดียวกันคือ Open Signal เครื่องนี้เป็นยังไม่มีเน็ต เครื่องนี้ระหว่างที่รอก็เดี๋ยวเครื่องนี้ขอเน็ตฟรี โอ้โห เครื่องกลางนี่ดาวน์โหลด 100.7 เมกะบิตต่อวินาทีเลยนะ อัปโหลด 7.7 เมกะบิตต่อวินาที ความล่าช้าแค่ 16 เอง แต่ไม่รู้ว่าให้ปริมาณมาเท่าไหร่นะ ส่วนอันนี้มันให้ปริมาณมารู้สึกจะ 20 กิกดูดิ นี่จริงๆ สเปคขอมาแค่ 2 เมกนะเนี่ย แต่ว่าวิ่งถึง 48.6 แน่ดาวน์โหลด อัปโหลด 5.3 ความล่าช้าแค่ 19 เอง นี่เดือนละ100เดียวนะครับเนี่ย แต่ถึงจะกำหนดมาแค่ 20 จริงเราไม่ลด speed นะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง 30 วัน แต่ตัวนี้ยังไม่รู้รายละเอียดว่าให้ 199 บาทต่อเดือน แล้วก็ภาษีอีก 7%เนี่ย น่าจะจำกัดปริมาณมานะครับ หมดแล้วก็น่าจะติดฟับหรือช้าลงนั่นเอง เครื่องนี้ก็เดี๋ยว เครื่องนี้ไม่มีเน็ตนะครับ เดี๋ยวจะขอเน็ตฟรีก่อน เครื่องนี้เป็น Android นะครับ การทดสอบก็กิน Data นะครับ คือกินปริมาณเดี๋ยวอีกครั้งครั้งสุดท้ายพอ เครื่องนี้ยังไม่มีเน็ต โอ้ถือว่าแรงนะครับเนี่ย นี่สเปค2เมกแต่วิ่งจริงๆ 59เนี่ย เดือนละ100เดียวนะครับ iPhone 7 Plus อันนี้ iPhone 11 โอเค เครื่องนี้ยังไม่มีเน็ตอ่ะเอาไปครับ เครื่องนี้เดี๋ยวจะพยายามหาเน็ตให้ได้ก่อน เดี๋ยวจะลองกดอันนี้นะครับ ใช้9 True Point เน็ต4 เมกอันนี้เป็นเน็ตฟรีนะครับ เป็นซิมชนิดเติมเงิน โทรศัพท์เป็น Android รับสิทธิ์น่าจะได้นะ ประหยัด 35 บาท คุณใช้ True Point 9 Point แลกเน็ต4 เมกปริมาณ1กิก 2 วันแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะหมดก่อนนะครับ ก็ลองดู เน็ตฟรีก็วิ่งประมาณนี้นะครับ ดาวน์โหลด 71.3 เมกะบิตต่อวินาที อัปโหลดก็7 8 9อัปโหลดมาหยุดที่ 4 นะครับ จะลองให้อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ อันนี้เน็ตฟรีที่ใช้ True Point แรกนะครับ โอ้ เราเห็น100กว่าเหมือนกันนะ ดาวน์โหลด 102 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ อัปโหลดก็ 23.5 เมกะบิตต่อวินาที ความล่าช้าก็ดีมากครับ ตัวเลขน้อยครับ 16 มิลลิวินาที อันนี้ก็ไม่ใช่ iPhone นะครับ เป็นเครื่อง Android ธรรมดาธรรมดานะครับ เป็น Infinix Note 12 Pro 5G นะครับ กับเน็ตที่เสียเงินของ iPhone เมื่อกี้นี้ ถึงจะเป็นเน็ตเดือนละ100หรือเน็ตเดือนละ199 และเน็ตฟรี ความเร็วก็ใช้ได้เลยนะครับ